Style Unlimited.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วง Style Unlimited กับก๊อตนกิตานะคะ เราอยู่หน้าร้านแบตเตอรี่ลาดพร้าวซอย 15 นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามีคุณปุ้มมา
ครับ
ชิมร้านนี้ด้วย
ผมมารออยู่แล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ ค่ะ
ร้านชื่อบัตเทอรี่
แบตเตอรี่ค่ะ ใช
แล้วก็บอกเป็น่ร้านขนมแต่มีอาหาร
ค่ะ เหมือนบ้านไหม
เหมือนบ้าน
เหมือนบ้านนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเอาหน้าบ้านตัวเองนี่แหละมาทำเป็นร้านเบเกอรี่นะคะ
อ่า อืม อืม
แล้วก็ข้างในเนี่ยมีทั้งขนมเบเกอรี่แล้วก็อาหารไทยอาหารฝรั่งด้วย
ครับ อืมถ้างั้นเราเข้าไปดูดีกว่า
อยากชิมไหมอยากชิมโอเคค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปค่ะ
เข้าไปเลยกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
นะค
ะ
เชิญค่ะ
รับน้องแพตตี้ใช่ไหมครับเนี่ย
สวัสดีใช่แล้วค่ะแพตตี้
ค่ะน่ารักไหมคะ
ขนมเยอะมากเลย
ค่ะทานมาทุกอย่างแล้ว
คุณก๊อตจะทานมาทุกอย่างผมยัง
แน่นอนอย่างเดี๋ยววันนี้ต้องมีอะไรมาแนะนำ
แต่ว่าน้องแพตตี้เนี่ย
ได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนทำขนมเองหมด
ใช่ทำเองหมดเลยค่ะ
ฝีมือตัวเองหมดทางร้าน
ฝีมือแพทหมดเลย
ฮะแล้วก็ได้ไปเรียนมาจากไหน
ไปเรียนที่เลอกอร์ดองเบลอที่ดุสิตค่ะ
ทูดุสิต
อื ม
แต่คอเลอร์ดอคอดองเบลอนี่เขาดังทั่วโลกนะ
ใช่
แสดงว่าต้องอร่อยจริง
อยากชิมไหมล่ะ
อยากชิมเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันแต่ผมจะถามนิดหนึ่งบัตเตอรี่
<laughs> ค่ะ
ทำไมบัตเตอรี่คืออะไรครับบัตเตอรี่
Buttery แปลว่าเป็นห้องห้องหนึ่งอะค่ะในบ้านในส่วนของบ้าน
ภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าห้องห้องหนึ่งในบ้าน
ใช่ใช่ เหมือน pantry อย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อเหมือน
ค่ะ
อื
pantry
ใช่
ม
แต่เป็นห้อง
ก็เป็นห้องห้องหนึ่ง
รับแขกด้วยป่ะ
ใช่ได้ได้แล้วก็เก็บพวกไวน์พวกแบบเนยชีสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนม
ใช่แล้วเราก็เลยเป็นเหมือนกับในร้านของเราเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
คือเข้าห้องนี้ต้องมีความสุขมาก
แล้วก็พอมานั่งก็มานั่งเหมือนอยู่ในบ้านจริง
ใช่ค่ะบรรยากาศเขาก็จะอบอุ่นคือแบบ
ใช่
ๆนะฮะ
ว่าที่เขาก็จะให้ความเป็นกันเองมาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชิมว่าขนมเนี่ย
ค่ะ
ฝีมือ
น้องแพตตี้นี่
สมชื่อคอดองเบลอหรือเป่ล่าสมชื่อน้องแพตตี้แล้วเหมือนกินอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
ใช ค่ะ อ่าค่ะได้เลยค่ะเราจะมาเริ่มกับอาหารกันก่อนเนอะแล้วค่อยเดี๋ยวตามด้วยของหวานดีไหมคะ
นะครับเดี๋ยวนั่งคุยกันครับ เขาบอกว่าอร่อยพอๆกับของหวาน
มีหลากหลายเมนูมากแต่วันนี้มี4อย่างมาแนะนำอะไร
นะฮะ มีอะไรครับน้องแพ
ได้ค่ะแพ
บ้างคะ
ตตี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ทแนะนำก่อนเลยนะคะเริ่ม
ค่ะ
ครับ
จากอาหารไทยแล้วก็เป็นอันนี้เป็นยำส้มโอค่ะ
ยำส้มโอ
อืมหาทานไม่ค่อยได้นะคะเนี่ย
สูตรคุณยายสูตรคุณยายค่ะ
สูตรคุณยายด้วยคือไม่ใช่ยำส้มโอปกติ
อ๋อ
<laughs>
สูตรคุณยายด้วย
สูตรคุณยายด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นอาหารฝรั่งเป็นอกไก่ซอสเห็ดค่ะ
อกไก่ซอสเห็ด
อืม
นะครับแล้วก็นี่ก็คือ
ต่อไป
เป็นข้าวซอยไก่ค่ะ
ข้าวซอยไก่อาหารเหนืออ๋
ของโปรดผมเลย ครับแล้วเนี่ยครับ
แล้วก็นี่เป็นขนมปังตับบดค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
มีอะไรเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี่สูตรพิเศษหมด
ใช่แล้วสูตรของที่บ้านเราเองค่ะ
ที่บ้านทำอาหารมานานแล้วสิ
ใช่ค่ะทุกคนชอบทำอาหารกันหมดทุกคนเลยค่ะ
อืม อืม
เห็นว่าตั้งแต่รุ่นคุณยายเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถึงตกทอดมาถึง
อืม
ใช่มาถึงแพทด้วยค่ะ
น้องแพตตี้
ถึงแพทด้วย
นอกจากนี้เนี่ยเมนูมีความหลากหลายอีกเยอะไหม
มีค่ะเราก็ยังมีอีกมีอาหารไทยอย่างอื่นอีกมีเส้นแบบมียำมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยมีขนมปังหน้าหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลาย
นอกจากที่เราเห็น ครับ
อืม
อย่าง
คือผสมผสานกัน
ใช่ค่ะรวมทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่งรวมกัน
เมนูสักกี่รายการ
ค่ะ
ก็สักประมาณเกือบ10ค่ะ
โอ้โหเราลองชิมกันหน่อยไหม
เอาเลยค่ะอ่ะ
คุณก๊อตลองชิมสิ
สูตรคุณยายดีกว่านะ
สูตรคุณยาย
เชิญค่ะเชิญ
คะอย่าง
นี่เขาเรียกอะไรปาเต้ปาเต้นี่แปลว่าอะไรฮะ
ปาเต้ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นแบบเหมือนตับแล้วก็ ทานกับทานเย็นๆนะคะปาเต้มันเป็นอาหารที่แบบทานเย็น
คือทานเย็นแล้วก็ทานเป็นของคาว
เป็นแบบ
ร่วมกับอาหารอื่นก็ได้
ใช่ร่วมอาหารได้ได้
เป็นของว่างก็ได้
ของว่างก็ได้
ใช่ของว่างก็ได้
ใช่ไหมครับ
อืม เมนูจานนี้อาหารเหนือข้าวซอยค่ะ
ใช่แล้วข้าวซอยไก่ค่ะ
ค่ะ
แล้วต้องมีเครื่องเคียงมีเป็นหอมแดงกระเทียมเจียวน้ำมะนาว
มีอะไรเนี่ยอืม ค่ะ
ผักช
นี่แสดงว่าไม่ใช่คนเหนือ
ี
ไม่ใช่
อื
ค่ะก็คือใส่ลงไปเลยอย่างละ
ม
ใส่เลยใส่ละนิด
นิดอย่างละหน่อยใช่
ใช่
ค่ะแล้ว
ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็คลุก
ได้ได้
นะ
ค่ะ
แหมแย่งของโปรดผมกินเลย
<laughs>
<laughs>
ผักชีใช่ไหมคะ แล้วก็หอมแดง
หอมแดง
อร่อย
นี่ อะไรคะกระเทียมอืม
กระเทียมกระเทียมค่ะ
อันนี้ชอบ
ใส่ไปเยอะๆรสชาติน้ำเขาเรียกอะไรน้ำแกงอาจจะเข้มข้น
ของโปรด คือถ้า
บีบมะนาวนิดหนึ่ง
อยู่แล้ว
บีบมะนาวนิดนึง
บีบมะนาวนิดหนึ่ง สอนกินข้าวซอย
ค่ะ นี่ฮะ
ค่ะ
อ่า
ขนมมีอะไรบ้างครับเนี่ยขนมเนี่ย
ขนมอีกค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากอันนี้ Apple Crumble นะคะกับวานิลา
ครับ
อืมค่ะ
ซอส ก็เป็นแครอทเค้ก
แครอทเค้ก
นี่เป็น banana custard pie
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พานาคอตต้าค่ะ
อันเนี้ยชัดเจน Apple Crumble ก็คือทำจาก Apple
ค่ะ
ใช่
ก็คือเป็นพวกอังกฤษใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ของหวานอังกฤษพานาคอตต้าเนี่ยคืออะไรไม่มีใครรู้หรอก
อันนี้ ค่ะ ไม่รู้ใช่
ไม่แต่
พานาคอตต้าเป็นครีมค่ะเป็นครีม
คือทำจากอะไรคะ
ครับ
แล้วก็ใส่แบบเป็นเจลาตินให้มันเป็นเซตเป็นคล้ายๆเยลลี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ทานกับสตรอเบอรี่
อืม
ทานกับสตรอเบอรี่ซอส
ซอสสตรอเบอรี่ซอส
สตรอเบอรี่ซอส
ใช่ไหมฮะ แต่ละอย่างเนี่ยน้องแพตตี้พวกเนี้ยใช้เวลาทำนานเท่าไหร่
เรื่อยๆมากกว่าทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้วฮะมันปนกันได้หมดใช่ไหมคือว่าทำก็เข้าเตา
ใช่ ค่ะ
มีเตาใหญ่อยู่ที่บ้าน
ใช่มีเตาใหญ่
อืมอะไรที่ popular ที่สุดในร้านนี้
อ๋อ
ที่ขายดีจะเป็น carrot cake กับ banana custard
อย่างนี้ทำยังไงอะคะ
อันนี้ก็เดี๋ยวเราราดวานิลาซอสลงไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้ก็คือว่าราดวานิลาซอสลงไป่
ใช โรยมาเลย
ค่ะ ให้ท่วมเลยเต็มอืมค่ะทาน
ใช่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ได้เลย
มัน crumble อ่ะ crumble ก็คือท่วมลงไป
crumble เป็นแป้งข้างบน
เป็นแป้งอื
อื ม
ม
ไม่หวานมากด้วย
เป็นไงคะ ทานไม่หวานมาก
ค่ะอร่อยค่ะไม่หมดเท่านั้น
อร่อย อืม
วันนี้น้องแพตตี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยคืออะไรคะ
อืม
ให้ลด 10%ค่ะสำหรับผู้ที่ชมรายการ
อ่า
ต้องบอกว่าได้ยินร้านนี้
ค่ะ
มาจากรายการคุยกันวันเสาร์
ใช่
ช่วงต้องบอกช่วงได้ไหมเอานะคุยกันวันเสาร์ก็มาละ
เอาอย่างเดียว อะไรก๊อตๆหน่อยก็ได้นะ
เออก๊อตนัทกฤตาแนะนำมาก็ได้นะครับ
ค่ะ ลดเลยทันที
นะฮะลดเลยแต่ปัญหา
10%
10%
ก็คือว่าท่านผู้ชมชมแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะไม่รู้สิมายังไงเอามายังไง
อ่ะ มายังไงคะ
ก็ร้านนี้ตั้งอยู่ซอยลาดพร้าว15นะคะ
ค่ะ
ลาดพร้าว15
ใช่ เข้า
ใกล้ๆคาฟูลาดพร้าวอ่าฮะ
ใช่ใกล้ๆคาฟูซอยถัดมาจากคาฟูอะค่ะ
ค่ะ
ซอยถัดจากคาฟูลาดพร้าว15เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วก็จะมี3แยกสองครั้งนะคะ
ฮะ
ให้มาตรงอย่างเดียวเลย
วิ่งตรงมาเรื่อยๆ
ตรงมาเรื่อยๆตามทาง
ตอนผมเข้ามาเนี่ยท่านผู้ชมเหมือนอาจเดี๋ยวจะหลงนะครับเข้ามาตรงมาเรื่อยๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
อย่าไปเลี้ยวตามสามแยกต่างๆครับ
เป็นแยก7นะคะ ให้เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
สังเกตจากมันจะมีต้นอโศกด้านซ้ายมืออะค่ะ
ค่ะ
ก็เลี้ยวขวาตรงนั้น
แยกเจ็ดเลี้ยวขวา
แล้วก็จะมีซอยแยก4เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
ตรงมานิดเดียวหลังที่ 3 ซ้ายมือค่ะ
ก็จะเห็นร้าน หลังที่ 3ซ้ายมือนะครับร้านบัตเตอรี่
ค่ะอืม หรือถ้ามาไม่ถูกโทรมาถามก่อนได้ไหม
โทรมาได้
ค่ะที่
โทรมาได้เราขึ้น
025114478
ค่ะ
แล้วก็เราจะมีขึ้นเว็บไซต์ของคุณก๊อตด้วยรายการเราเดี๋ยวจะมีตอนท้ายก็จะบอกว่าเว็บไซต์ไหนนะครับอ้าว
ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแพตตี้มากนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณมากขอบคุณมากน้องแพตตี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ